สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะคะ ก็เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาเราก็คือเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันนี้ ก็คือวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นั่นเองนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่วัดเหลืองอ่อนวนารามนะคะ ก็เป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านของนิชาสตอรี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่สามารถมาทำบุญได้นะคะ จุดเด่นของวัดก็คือเป็นวัดที่อยู่บนเขานะคะ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม สงบร่มเย็นแล้วก็ผู้คนไม่พลุกพล่านด้วยนะคะ คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่วันพระที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็ลืมลงนะคะ มาเจออีกทีอ้าวเรามีคลิปนี้อยู่ในเครื่องนี่นาก็เลยนำมาทำเป็นคลิปวิดีโอวันนี้ ซึ่งก็จะเข้ากับวันพระใหญ่ในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็พามาชมบริเวณด้านบนของวัดนะคะ มีการตกแต่งทำน้ำตกจำลองด้วยนะคะ ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วน่าจะสวยงามมากๆ อันนี้อยู่ในระหว่างก่อสร้างนะคะ ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ มีต้นไม้เยอะไม้ประดับเยอะพอสมควรนะคะ นี่ค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางทั้งจอดรถได้เป็นร้อยๆคันเลยนะคะ แล้วก็มองไปไกลๆก็จะเห็นวิวภูเขาไกลๆ โอ้ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ กว้างจริงๆนะคะนี่ วันนี้เพื่อนๆไปทำบุญที่ไหนก็ขอให้สุขกายสุขใจกันในวันพระใหญ่วันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณการรับชมที่ดีเสมอมานะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ